ความสุขในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคนมีเงินทองมากมายหรือว่ามีความร่ำรวย แต่ว่าความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความเรียบง่ายในการหาความสุข ถ้าเรานึกถึงประชากรในประเทศที่มีความสุขและมีคุณภาพที่ดีที่สุด เราก็จะนึกถึง ประชากรในประเทศกลุ่มสแกนดิเนเวีย HYGGE นิยามความสุข ความอบอุ่น ความปลอดภัย หรือความสบายเรียบง่ายในแบบที่เป็นคุณ Cut and Curl ของเราจึงขอนำเสนอวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และเปี่ยมไปด้วยคุณภาพของการให้บริการที่ดีและปลอดภัย ด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และขั้นตอนการให้บริการที่ปลอดภัยสูง HYGGE Hair Tip วิธีดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ ที่เรียบง่ายและมีความสุข